ครับเดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำวิธีการเชื่อมถังนะครับใส่เครื่องมือนะ เนื่องจากมีน้องๆนะครับ คอมเมนต์มาบอกว่า อยากให้เชื่อมให้ดูหน่อยคือประเด็นคือมันบางนะครับ ถังสีเนี่ยมันบางมาก แล้วก็เวลาเราเชื่อมเนี่ยมันจะทะลุ นะวิธีทำก็คือเราหาเหล็กที่มันหนานิดนึงนะครับมาเป็นตัวดามมาเป็นคานนะ เพื่อที่จะ ประคอง นะครับวิธีการเชื่อมเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวอันดับแรกทำความสะอาด เจียสีออกก่อน เวลาเราเชื่อมชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะครับชิ้นหนึ่งบางชิ้นหนึ่งหนาเนี่ยให้เราจ่อทังสเตนแล้วก็ปล่อยความร้อนไปที่ชิ้นงานที่มันหนากว่า แล้วก็ละลายลวดพอน้ำลวดละลายแล้วก็ตวัดน้ำลวด จากตรงชิ้นงานที่หนากว่าลงมากบชิ้นงานที่บางกว่านะครับ ไฟถ้ามันแรงไปแล้วก็เบาลง นะให้เหมาะกับชิ้นงานนะครับ ในลักษณะนี้ครับ ทังสเตนเราจะเล็งไปที่ชิ้นงานที่มันหนาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กวาดน้ำลวดลงไปหาชิ้นงานที่มันบางๆลักษณะนี้แล้วก็จะเชื่อมได้เต็มที่ไม่มีทะลุนะแบบนี้นะครับ เราจะสามารถเสริม เชื่อมเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเราเชื่อมแบบนี้นะฮะ ถ้าเราไปเชื่อมสัมผัสตรงๆเลยกับ ชิ้นงานบางๆเราก็ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ เล็งทังสเตนให้ตรงลวดให้ลวดอยู่ตรงกลาง อย่าให้มันไปโดนชิ้นงานโดยตรง ลักษณะนี้มันก็ เชื่อมได้เหมือนกันนะครับ นะแต่แบบนี้มันจะเชื่อมง่ายกว่านะ ละลาย ชิ้นงานละลายลวดจากชิ้นงานที่หนาลงไปหาชิ้นงานที่บาง ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าต้องให้ ชิ้นงานมันแนบสนิทกันนะครับ ถ้ามันห่างมันโอกาสที่มันจะทะลุมันจะมีมากมันจะเชื่อมยากนะ ทับหาอะไรมาทับไว้ให้มัน แนบสนิทกัน เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเชื่อมได้นะครับ แล้วก็เราเสริมคานเข้าไปมันก็จะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงด้วย ด้านข้างก็เหมือนกัน ด้านข้างเราก็จะทำเป็น ฝั่งหนึ่งเป็นที่ล็อกอีกฝั่งหนึ่งเป็น บานพับ นะ ก็ทำเหมือนกันหาชิ้นงานที่หนากว่า มาเป็นตัวคานนะฮะ มันจะ1ช่วยเพิ่มความแข็งแรง2เป็นที่รองรับ ความร้อนเวลาที่เราเชื่อมลงไป เนี่ย พอลวดละลายแล้วก็ค่อยตวัดลง แล้วก็อย่าแช่นานนะฮะ พอมันติดแล้วเราก็เอาออกได้ เนี่ยแค่นี้ก็ติดแล้ว แล้วก็ทำเหมือนกันหมดนะครับหลักการเดียวกัน การเชื่อมแบบนี้มัน จะใช้ได้ทั่วไปนะครับไม่เฉพาะว่าการทำถังลังเครื่องมือหรือว่า เชื่อมถังสีนะครับเวลาที่เราไปเชื่อมกับชิ้นงานอย่างอื่น ก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับหลักการเดียวกันหมดนะฮะถ้าเราเชื่อมอันนี้ได้แล้วก็อันอื่นเราก็เชื่อมได้หมดนะครับที่มันบางๆนะครับ อันนี้เราจะเชื่อมเป็นบานพับมันนะครับ เราหาซื้อบานพับจากร้าน20 บาทก็ได้หรือว่าถ้ามันมี เศษนั่งร้านนะครับ เศษ บานพับนั่งร้านอ่ะที่มันเก่าๆที่เขาไม่ใช้แล้วนะเรามาตัด ทำเป็นบานพับก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นที่มันเขาทิ้งแล้วเนาะนะฮะ ว่าถ้าเอาของใหม่มาทำมัน เสียดายของนะครับ เราเชื่อมด้านบนเสร็จแล้วก็มาเชื่อมด้านล่างต่อ เท่านี้เราก็ได้บานพับแล้วนะปิดเปิดได้แล้วนะครับ ตรงนี้มันจะติดนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะ เมื่อเราเชื่อมทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น บานพับปิดเปิด ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตัวล็อกนะเราก็หาเศษหัวน็อตเศษ อะไรก็ได้ที่มันเป็นตะขอหรืออะไรก็ได้นะที่มันสามารถล็อกกุญแจได้เอาไว้ ล็อก ใช้แม่กุญแจคล้องล็อกนะ ฮะแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ สามารถล็อกกุญแจได้ นะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ส่วน แนวเชื่อมนะครับ ถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงเราก็มาเพิ่มที่หลังได้นะครับ มาเชื่อมเพิ่มตามฝาตามรอยด้านบนมาเนี่ยนะ แถวๆนี้นะเราสามารถเชื่อมเพิ่มได้ หรือว่าถ้าไม่เพิ่มแค่นี้มันก็อยู่แล้วฮะแข็งแรงแล้วนะครับ เนี่ยถังมันก็มีหลายรูปแบบที่เราจะทำนะครับ เป็นถังเครื่องมือ ถ้าเรามีเวลาเยอะหน่อยก็ทำให้มัน มาตรฐานนะครับ แข็งแรง แต่ถ้าไม่มีเวลามากเราก็ทำพอใช้งานได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำที่เก็บเครื่องมือด้วยถังสีที่มีความบางมากๆนะครับ